ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่ตรงที่จอดรถบ้านนะคะ ก็คือที่ที่เราจะเอารถบ้านนะคะ มาฝากเก็บไว้นะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่แอนกับอาซานนะคะ จะต้องเดินทางไปที่ประเทศเยอรมนีแล้วนะ ตอนนี้นะเราก็ถึงข้างในสนามบินแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ในต้นคลิปก็คือมีปัญหานะในเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยไม่ยอมให้เราขึ้นเครื่องนะคะ เหมือนกับแบบไม่ออก boarding pass ให้
Yeah, she said US and Ukraine.
What?
I don't know.
นี่เป็นบ้าน Airbnb นะคะ ที่แอนมาเช่าอยู่นะหนึ่งคืนนะคะทุกคนเป็นบ้านที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเขานะอยู่ในเมืองนะคะ กลางเมืองเลยนะ แต่ว่าเขาทำบ้านเขานะคะ ที่มีเนื้อที่ไม่เยอะมากนะ เอามาทำสวนนะคะ คือปลูกหลายอย่างมากนะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะ แล้วก็นอกจากพวกผักผลไม้นะคะ ดอกทานตะวันแบบนี้นะ เขายังมีแบบผลิตน้ำผึ้งเองนะคะ ก็คือเลี้ยงผึ้งด้วยนะ แล้วก็มีไก่ มีไข่ มีทุกอย่างเลยนะ นี่นะคะก็มี sunflower นะคะ เขาก็ทานตัวเมล็ดมันเนาะเขาก็เก็บเมล็ดมันไปอบนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะ อันนี้แต่ว่าเขาก็เก็บไปหมดแล้วนะคะ ก็เป็นแบบการทำสวนแบบแนวตั้งนะคะทุกคน แล้วก็พวก herbs ต่างๆนะคะ เมื่อกี้มีเห็นมีแอปเปิลด้วยนะคะ อยู่ข้างหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นพวกราสเบอรี่นะคะ นี่นะ ก็คือทั้งแถวเลยนะคะราสเบอรี่กูสเบอรี่นะคะ พวกเบอรี่ต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นกรงน้องไก่นะอันนี้นะ นี่นะมีอยู่นะคะ ก็ผลิตไข่นะ แล้วเขาฉลาดมากนะทุกคน เพื่อนๆเห็นนี่ใช่ไหม fly นะคะ ก็คือแมงวันเนาะ มันเยอะมากนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเลี้ยงไก่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ แมลงวันนะคะ มันก็จะมานะ เยอะนะคะ เพราะว่ามันก็จะมาแบบตามแบบขี้ไก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ไอตัววิธีการของเขานะคะ เขาก็มีที่ดักจับแมลงวันนะคะ โดยการใส่แบบเหมือนกับแบบอะไรอยู่ข้างล่างนะ ที่มันเป็นกลิ่นแบบเหม็นๆเน่าๆนิดนึงนะคะ ใส่เพื่อที่จะดึงดูดให้แมลงวันเนี่ยมันเข้าไปข้างใน พอเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็ตายนะ พอมันตายก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ พออยู่ข้างล่างนี้ปุ๊บไออันที่ตัวแมลงวันที่ตายแล้วนะคะ เขาก็เอามาเลี้ยงไก่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็กลายเป็นเอาแมลงวันนะคะ มาเป็นอาหารของไก่นะ นี่นะ เห็นไหมแมลงวันมันเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ พอมันตายเขาก็เอามาเลี้ยงต่อนะ ก็ประหยัดค่าอาหารไก่อีกนะ โอ้ยนี่เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนะ บอกช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ เขาต้องให้ frozen yogurt นะ Oh, you share with chicken? <laughs> นี่นะคะ ให้ไก่มันกินนะ เพราะว่าพอมันร้อนนะคะ เขาก็ให้กินอะไรเย็นๆนะเพื่อจะช่วยลดความร้อนได้นะคะ
And every year we continue to amend it because it is
Hmm.
poor soil.
What's amending mean? Like you're like trying to put
Mulch over the soil, and then when we do leaves in the fall, it actually draws.
I've seen it before. It's like a homemade version, no?
It's like 100 years old.
Oh my God.
Yeah.
And you just get it somewhere online.
I bought it off Facebook Marketplace
Oh my God.
from a girl who was like cleaning out her grandfather's garage.
Oh, that's so cool.
And I don't think she <laughs> knew like
Look, honey and track here.
what it was. Yeah.
Oh wow. That's so cool.
Well, and also this is how you get the honey into the jars.
Oh, and then you just the honey come out there.
Uh-huh. Yep. So then it has a cone shape at the bottom so that when you spin it, the honey goes out to the sides and then it comes out back.
Oh. Oh, this is the pine cone, like pine cone.
Yes. Okay, so a pine cone is actually a seed. This is how like pine trees reproduce. The more dry they get, and that's their seeds maturing. And then when the pine cone falls, that's it dropping its seeds. So if you get it when it's a baby, then it's still has all the sap in it. So you could like tap a tree, right? And then you get the sap out, and that's how you would get maple syrup.
Oh.
But this is like another form of,
It's like pine syrup. Oh, but like you could put it on pancakes even.
Oh wow.
I mean, it's
yeah,
sweet.
yeah.
Oh.
น้ำเชื่อมที่เพื่อนๆเห็นในขวดเนี่ยนะคะ มันเป็นน้ำเชื่อมที่ได้มาจากลูกสนนะ เจ้าของบ้านนะคะเล่าให้ฟังว่าเขาทำเอง นะ ก็คือการไปเก็บลูกสนนะ
Sap of pine cones and brown tree, dry brown tree.
คะ ที่มันเป็นลูกอ่อนๆนะเขียวๆนะคะ ในนั้นเนี่ยมันจะยังมียางไม้อยู่นะ แล้วก็เอามาหมักนะคะกับน้ำตาล ตัวน้ำตาลนะคะ ก็จะไปดึงน้ำยางที่อยู่ในลูกสนนะ ผสมกันนะคะ หมักได้ตั้งแต่ 3 อาทิตย์ถึง 6 เดือน จากนั้นนะคะก็สามารถนำไปใช้บริโภคได้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะเขาบอกว่าก็เอาไปใช้แทนพวกน้ำผึ้งหรือว่า maple syrup ได้นะคะ ซึ่งเขาว่ามันมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพด้วยนะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการอักเสบต่างๆนะ แอนก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นข้อมูลมันน่าสนใจดีนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะว่าเจ้าของบ้านนี้เนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรนะ ภาษาอังกฤษนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า homestead นะคะ ก็คือเอาเหมือนแบบบ้านนะคะ มาทำไร่นะทำสวนนะคะ จริงๆก็คล้ายๆกับที่บ้านเราเนี่ยที่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยอันนี้เขาก็มาทำแบบกลางเมืองนะแล้วก็เปิดนะคะเขาเนี่ยเปิดให้ความรู้ให้เวิร์กช็อปแล้วก็ทำบ้านเนี่ยนะคะ มาให้เช่านะให้คนมาพักด้วยคล้ายๆกับโฮมสเตย์อย่างนี้เลยนะคะ แอนว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาฝากกันค่ะ
ตอนนี้นะคะแอนก็อยู่ตรงที่จอดรถบ้านนะคะ ก็คือที่ที่เราจะเอารถบ้านนะคะ มาฝากเก็บไว้นะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่แอนกับอาซานนะคะ จะต้องเดินทางไปที่ประเทศเยอรมนีแล้วนะ ซึ่งแอนจะไปกันเป็นเวลา 8 เดือนเลยนะคะทุกคนเราก็จะต้องเตรียมทุกอย่างนะคะให้พร้อม แล้วก็จริงๆวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราต้องเดินทางแล้วนะ จะบินตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ประมาณ9โมงครึ่งแล้วนะ ก็มา Final Check นะคะ รถบ้านอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถยนต์นะคะของเราเนี่ยมาจอดไว้นะคะ อยู่กับรถบ้านด้วยนะ ตอนนี้นะคะก็เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวฮาซานนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันเยอะนะ ฮาซานนะคะก็จะ ไปส่งแอนนะคะ ตรงร้านมันจะมี grocery นะคะ ให้เราไปนั่งได้เพราะว่าเรายังมีเวลาเหลือนะ กระเป๋าเราก็จะได้เอาไป drop ไว้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเรียกแท็กซี่มารับเราตรงจุดนั้นนะ แล้วก็ฮาซานนะคะ ก็จะเอารถนะ มาจอดเก็บที่นี่นะคะ
Yeah, I'm hoping that they got some more food stuff. Let's see.
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่อยู่ใกล้กับที่จอดรถบ้านนะที่เก็บนะคะ รถบ้านของเราเลยนะ ก็เดี๋ยวแอนจะนั่งนะคะ เอากระเป๋าพักที่นี่นะ แล้วก็ทานข้าวนะคะ ก่อนที่จะเรียกรถแท็กซี่นะคะ มารับไปที่ airport โชคดีนะคะที่เก็บรถบ้านของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะที่แอนทานข้าวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะซานเอารถไปเก็บนะ แล้วก็นี่คือของนะคะทั้งหมด ที่เรามีนะคะ ที่จะอยู่กับเรากระเป๋าเนี่ยนะคะ สำหรับใช้เสื้อผ้าของใช้จำเป็นนะคะ 8 เดือนนะคะ อยู่ในนี้หมดแล้วค่ะทุกคน
Nearing 600,000 people now.
Really?
Yeah.
Oh, you know that? See, no.
Four passes to get through to go through Idaho and Montana.
Oh, I don't know if I realized it was so close. That's pretty.
ตอนนี้นะคะแอนกับฮาซานนะ เนี่ย ตอนนี้นะเราก็ถึงข้างในสนามบินแล้วนะคะ ก็เช็คอินกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผ่านที่ตรวจมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มานั่งรอนะ ถึงก่อนนะคะล่วงเวลาที่จะบินเนี่ยตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน คือมันใกล้กับที่พัก Airbnb ของเราเอ้ย Airbnb ของเรามากเลยนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะ แล้วก็ใกล้กับไอตัวที่เราจอดรถบ้านของเรานะคะ คืออันเลือก location วันก่อนที่จะบินเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆสนามบินนะคะทำอะไรจะได้สะดวก ก็เลยมาถึงเร็วมากเลยนะคะ ถึงแบบ 2 ชั่วโมงล่วงหน้านะ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แต่ว่า มานั่งรอชิลๆนะคะ แล้วก็ที่สนามบินที่นี่นะคะ เมืองสโปแคนนะ ที่รัฐวอชิงตันเนี่ยนะคะ คือจะบอกว่า คนน้อยมากเลยนะ เนี่ยนะคะ ดูนะทุกคนไม่มีคนเลยนะคะ แล้ว นี่ก็คือวันเสาร์ด้วยนะ ปกติถ้าเป็นสนามบินถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ หรืออะไรเงี้ยนะ คือคนแบบจะแน่นแล้วนะ ซึ่งอันนี้เป็น international airport ด้วยนะคะ ก็คือบินแบบต่างประเทศด้วย แต่ว่าไม่มีคนเลยค่ะ <laughs> ก็เลย ชิลมากนะคะซานก็นอนนะคะ แล้วสนามบินที่นี่คือสะอาด แล้วก็แบบ พวกเก้าอี้หรือแบบว่าข้าวของเครื่องใช้ของเขานะคะ ก็ใหม่มากเลยนะ เหมือนแบบเพิ่ง renovate หรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าดีมากเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะรอนะคะขึ้นเครื่องจะไปลงที่ซีแอตเทิลนะคะ จากสโปแคนนะ ไปลงที่ Seattle International Airport นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะจาก Seattle นะคะ Seattle นะ Seattle แล้วก็เบอร์ลินเลยปะ
Seattle, Frankfurt, Berlin.
อ๋อ ก็จากซีแอตเทิลนะคะ เราก็จะบินไปลงที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีนะ แล้วก็จากแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แอนจะต่อเครื่องนะ ไปลงที่เบอร์ลินนะคะ นั่นคือจุดหมายปลายทางนะคะ ที่เราจะไป เพื่อที่ว่าฮาซานนะคะ เขามีประชุมนะคะทำงานอยู่ที่เมืองเบอร์ลินนะ ก็จะอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณ ไม่แน่ใจนะคะว่า อาทิตย์หนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปเที่ยวนะคะ ตามเมืองต่างๆ รวมทั้งฮัสซันก็จะต้องไปทำงานด้วยนะ ก็แผนคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอถึงที่เบอร์ลินนะคะ แอนก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะว่า เราจะไปเที่ยวนะคะที่เมืองไหนบ้างนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รอขึ้นเครื่องก่อนนะ ตอนนี้นะคะแอนกับฮัสซานเนี่ยบินมาถึงเมืองซีแอตเทิลแล้วนะคะกำลังจะต่อขึ้นเครื่องไปที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะประเทศเยอรมันนะคะ เราไปด้วยสายการบินคอนดอร์นะ แต่ว่าเกิดมีปัญหานะคะ เนื่องจากว่าพนักงานนะคะเขาไม่ยอมออกตั๋วให้เราค่ะ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎนะคะ ก็คือถ้าเราถืออเมริกันพาสปอร์ตหรือว่ายูเครนพาสปอร์ตนะคะ เราจะเดินทางเข้าเยอรมันเนี่ยเราต้องมีทั้งตั๋วขาไปแล้วก็ขากลับ ด้วยความที่แอนกับฮัสซานนะคะ เราจองแค่ตั๋วขาไปอย่างเดียว เพราะว่าเราเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศเยอรมันนาน เรายังไม่รู้นะคะว่าเราจะกลับเมื่อไหร่ เราก็เลยไม่ได้จองขากลับนะ ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงนะคะกำลังจะต่อเครื่องเขาก็บอกว่ามีปัญหาไม่สามารถออกตั๋วให้เราได้จนกว่าเราจะจองตั๋วนะคะ แล้วก็รู้วันที่แน่นอนว่าเราจะออกจากประเทศเขาเมื่อไหร่นะ ตอนนี้นะคะแอนกับฮัสซานก็งงเลยนะ ต้องรีบนะคะมาซื้อตั๋ว โดยที่เราก็เลือกตั๋วนะคะที่เป็นแบบที่ free cancellation ก็คือสามารถ cancel ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเลือกไปแบบที่ว่าไม่ได้รู้เลยว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่เราบินได้หรือไม่ได้นะคะ ก็จองไว้ก่อนเพื่อที่จะได้เข้าประเทศค่ะ พอเราจัดการซื้อตั๋วออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาแจ้งนะคะ ยืนยันกับเจ้าหน้าที่นะ เขาก็สรุปว่ายอมออกตั๋วให้เราเดินทางค่ะ
ได้มาแล้วนะคะ boarding pass นะ เกือบไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ความรู้ใหม่นะคะ ก็เอามาแชร์นะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้แอนกำลังนั่งรอนะคะ เพื่อที่จะ ขึ้นเครื่องนะ แล้วก็ flight นี้นะคะ เราจะบินกันประมาณ10 ชั่วโมงไหม13 hour 10 hour
From here to Frankfurt?
อือฮะ
10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงนะคะ โอเคไปเดี๋ยวขึ้นเครื่องกันดีกว่าค่ะ
Some might say that I'm a loner.
But I just call it being free. I am my heart's only owner, or at least I used to be. 'Cause now a wildfire is raging deep inside, and my heartstrings are pulling like the tide. And the match that drew a spark was a single stolen kiss. And if that ain't love, I don't know what is.
ตอนนี้นะคะแอนกับฮัสซานก็มาถึงที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็เรานะคะจะต้องไปต่อเครื่องนะ เพื่อที่จะไปลงที่เมืองเบอร์ลินนะคะ คือจุดหมายปลายทางที่เราจะไป แต่ก่อนที่เราจะไปต่อเครื่องนะ ก็ต้องผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองก่อนนะ เขาก็จะถามนะว่าเรามาทำอะไรนะคะ แล้วก็จะกลับเมื่อไหร่นะ ก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะนะ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้ก็เดินผ่านเข้ามาก็จะมาเจอ Duty Free นะ จะบอกว่า airport ที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะ คือของเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะนะ ของกินนะคะทุกคน มาถึงประเทศเยอรมันเนี่ยรู้เลยว่าเป็น airport ที่เยอรมันนะ เพราะว่าคือขนมปังนะคะ อย่างที่เห็น เยอะมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันเช็คแล้วนะ ดูหน้าตาแบบน่ากินมากๆนะ แล้วก็เวลาเหลือนะคะ เราก็แวะมาซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็เดินเล่นชิลๆนะ ซื้อของนะคะ จากนั้นนะเราก็อย่างที่บอกค่ะ จะต้องต่อเครื่องนะคะ ไปกับสายการบินนะคะ Lufthansa นะ นั่งเครื่องอีกแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ก็ไม่ไกลเลยนะ
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty.
We just Good. We just got our bag, so perfect.
หลังจากที่เดินทางกันมายาวนานนะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองเบอร์ลินแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอเพื่อนนะคะ เขาก็จะมารับเราที่สนามบินนะ นี่นะคะ เพื่อนเราก็มารับแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าพักนะคะ ที่บ้านพัก Airbnb ที่เราจองไว้นะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับที่บ้านของเพื่อนคนนี้แหละนะคะ โดยที่เพื่อนคนนี้นะคะ ก็รู้จักกับฮัสซานมา 10 กว่าปีแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาก็ทำงานด้วยกันด้วยนะ ก็นี่เป็นทริปนะคะที่เรามา อย่างที่บอกค่ะไม่ได้แค่มาเที่ยวนะ แต่ว่าฮัสซานก็ต้องมาเจอเพื่อนแล้วก็มาทำงานไปด้วยนะคะ ส่วนแอนนะก็แน่นอนค่ะ ตามมาเที่ยวแน่นอนนะคะ ไม่ได้ทำงานกับเขาหรอกค่ะ ตอนนี้นะแอนก็เดินทางนะคะมาถึงที่พักนะ Airbnb นะคะ ที่เราจองไว้เราจะอยู่ที่นี่ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ บรรยากาศที่ห้องพักนี่คือสวยมากนะ เดี๋ยวแอนจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน เดินทางมาไกลมากเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบวิดีโอคลิปนี้นะ อยากตามมาเที่ยวกับแอนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย